ทุกคนนี่ข้าวมันไก่โดนต้ม 150 เมตรจากวัดศรีชุมจ้ะทุกคนจ๋าเดี๋ยวจะเดินออกไปแล้วหาร้านจะเปิดแล้วฮะจริงๆร้านเปิด 10 โมงใช่ไหมแต่เขาเลื่อนเป็น 9 โมงใช่ไหมฮะทุกวันนี้เขาจะต้องเปิด 9 โมงใช่ไหมรู้สึกถ้าจำไม่ผิดเนาะ แต่ในนี้มันขึ้นเห็นไหมในปักหมุดเนี่ยเดิน2 นาที150 เมตรจากวัดศรีชุมทุกคนจ๋าซึ่งเป็นวัดที่สวยงามที่สุดแห่งหนึ่งของเขลางนครแล้วก็ตรงข้างหน้าเราเนี่ยจะมีพระพุทธรูปปางมารวิชัยทำด้วยสลักด้วย เขาเรียกว่าอะไร ไม้สักอายุพันปีทุกคนจ๋าเดี๋ยวพาไปสักการะนะแล้วก็เดินออกไปจากประตูวัดเนี่ยฮะ150 เมตรทุกคนก็จะถึงร้านข้าวมันไก่ต้มแล้วก็เดินไปประมาณกิโลกว่าๆก็จะเป็นโรงแรมสิริไงที่เราเดินมาก็ไม่ไกลฮะที่พักน่ารักมากทำให้เราได้เจอร้านดีๆแล้วก็วัดที่แบบปังๆแบบนี้เห็นไหมนี่คือพระพุทธรูป นะครับทำด้วยไม้สักอายุพันปีทุกคนจ๋า สุดยอดนี่ฮะ นะทำเลทองมากๆใครไม่มาวัดนี้ก็จะต้องเสียดายมากๆเลยนี่ครับทุกคนพระพุทธรูปปางมารวิชัยเห็นไหมหลักฐานยืนยันนะสร้างในปี 2433 แล้วก็ข้างในก็จะมีบ่อเลี้ยงปลาพระพุทธโพธิสัตว์กวนอิมสวยมากจากวัดนี้ยิ่งใหญ่อลังการ เคยถูกไฟไหม้ไปแล้วก็ มีบูรณะข้างหน้าตรงนี้ใช่ไหมก็จะเป็น พระพุทธพุทธชินราชฮะจำลององค์ใหญ่มากไม่พาไปแล้วนะไม่มีเวลาทุกคนเดี๋ยวจะตกรถไฟต้องไปร้านข้าวมันไก่ต้มก่อนต้องมีก๋วยเตี๋ยวจับกังบะหมี่ไก่ฉีกอะไรของเขาเยอะแยะมากมายเดี๋ยวตามมาดูนะ ทุกคนจะให้รู้ว่า150 เมตรเดินข้ามฝั่งไปก็อยู่ฝั่งนู้นเลยฮะ ทุกคนอยากให้ดูเจดีย์สวยๆนะจริงๆเนี่ยเมือง9วัดที่เขานิยมทำบุญกันเนาะก็จะมีวัดอะไรบ้างวัดพระแก้วดอนเต้าวัดศรีรองเมืองก็ไม่ไกลวัดเจดีย์ซาววัดพระธาตุลำปางหลวงต้องไปเกาะคาวัดปงสนุกก็อยู่ แถวๆเนี่ยหาไม่ไกลวัดปงสนุกวัดศรีชุมก็ที่นี่วัดไหลหินก็ต้องไปถึงเกาะคาเหมือนกันนะฮะวัดไหลหินก็สวยวัดปงยางคกนะไปอยู่ที่ห้างฉัตรทุกคนวัดปงยางคกเคยได้ยินไหม วัดจองคำวัดจองคำนี่เขาบอกว่าอยู่อำเภองาว โอ้อำเภองาวนะ ไกลนะ50-60 กิโลนะนั่งรถไปตรงเส้น อำเภอลำปางงาวไฮเวย์แต่ตรงในตัวเมืองลำปางก็มีอีกวัดหนึ่งเป็นวัดจองคำเหมือนกันแต่คนละวัดกันนะ วัดจองคำมีไปถึงพะเยานะแต่เราอย่างเช่นแม้แต่วัดศรีชุมที่แพร่ก็มีนะ ที่แพร่ที่พะเยาก็มีเห็นไหมชื่อเหมือนกันแต่คนละที่กันแต่เราอะยังไม่ได้มีโอกาสไปวัดจองคำในตัวเมืองแถวแถวตำบลพระบาทไม่ไกลจากโรงแรมสิริไป ไปกินกันไปกินข้าวมันไก่มัวแต่เมามัวแต่ถ่ายเห็นไหมขยันเหลือเกิน โอ้ต้องหาห้องน้ำก่อนสิทุกคน มาวัดก็ต้องมาห้องน้ำด้วยเพราะว่าเดี๋ยวไปกินข้าวมันไก่ต้มแล้วจะไปขอเข้าห้องน้ำแล้วมันจะกินเวลา เราต้อง save เวลาทุกคนจ๋านี่หากขึ้นไปสักการะ นะครับพระเจ้าพระพุทธรูปสวยๆสไตล์ล้านนาเบอร์มิสทุกคน เนี่ยสวยมากเลยทุกคนดูสิ อุ้ยสวยวัดศรีชุมทุกคนจ๋า นี่ฮะ นะฮะพ่อเลี้ยงหม่องยีแม่เลี้ยงป้อม นะฮะอะไรเงี้ยเป็นสมัยก่อนสวยงามมาก นี่ฮะทุกคนเรามาห้องน้ำเรียบร้อยแล้วนะ กำลังจะเดินมุ่งหน้าเดี๋ยวจะต้องไปเช็คอิน ที่รถไฟไง รถไฟมาเที่ยงเขาออกมาจากเชียงใหม่ประมาณ 9:30 นก็มาถึงที่นี่ประมาณเที่ยง นะครับก็จะไปสุดสายเป็นรถไฟท้องถิ่นนะฮะไปถึงนครสวรรค์เท่านั้นเองทุกคนแล้วก็จะต่อไปอีกทีหนึ่งก็ค่อยว่ากันนะจ๊ะนี่คือวัดศรีชุมจ้ะทุกคนจ๋า สวยเนาะ เห็นไหมออกไปขวามือหน้าวัดเนี่ยก็จะไปแยกสนามบินแยกศรีชุมแล้วก็แยกป่าขามก็จะเป็นสิริเราพูดถึงสิริบ่อยมากเพราะว่าเป็นชื่อที่เป็นนามมงคลนะโรงแรมสิริ แล้วก็ชอบมีความเป็นน้ำตกลำธารสวยๆอยู่ข้างโรงแรมทุกคนนี่ฮะเมื่อกี้พระพุทธรูปปางมารวิชัยข้างหน้าเราที่ขาวๆที่เราเข้าไปไง นี้เราออกจากหน้าวัดแล้วนะ ก็จะเจอไก่โดนต้มอยู่ตรงนี้ละ ถนนทิพวรรณ ย้ำอีกทีถนนทิพวรรณตรงไปข้างหน้านี้แหละสี่แยกก็จะเป็นพหลโยธินถ้าเกิดใครไม่ไปศาลหลักเมืองก็เลี้ยวซ้ายไปรถไฟได้แต่ถ้าไปศาลหลักเมืองก็แนะนำค่ะควรไปเพราะว่ามีพระพุทธนิรโรคันตรายชัยวัฒน์จตุรทิศนะฮะมีแค่1 ใน 4มีแค่4องค์ก็คือองค์นั้นก็คืออยู่ที่ภาคเหนือที่จังหวัดลำปางแห่งเดียวเท่านั้นทุกคน นะฮะเป็นวัดเป็นพระที่ ในหลวงร.9ให้ทรงสร้างขึ้น4ภาค4จังหวัด อย่างที่บอกภาคใต้ก็ต้องไปที่พัทลุงนะจ๊ะหนึ่งเดียว แต่ภาคเหนือก็ต้องที่ ลำปางตอนนั้นนี่ฮะไก่ต้มโดนฉีก ไก่โดนต้ม